ศพกันมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เด่นๆเป็นราศีพฤษนะคะ คือ The Hierophant นะคะ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์นะคะ The High Priestess นะคะก็จากหน้าไพ่ที่ได้นะคะเรียกว่าต่างคนต่างเงียบนะคะ เพราะเหรียญนี่คือจะนิ่งมั่นคงเงียบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเจ้าของกิจการทั้งคู่นะคะตอนนี้นะคะต่างคนต่างนิ่งนะคะ แล้วก็เงียบไม่พูดไม่จากันนะคะ หมายถึงนิ่งก็ได้นะคะ แล้วก็สองคนนี้เป็นคู่กันนะคะ เป็นประเภทเดียวกันนะคะ แต่ว่าเหมือนจะหันหลังใส่กันเลยนะคะ Queen of Pentacles กับ King of Pentacles นะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็อาจจะต้องพูดคุยกันนะคะ Judgment นะคะ ขึ้นมาขยาย Hierophant นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ Judgment ขึ้นมาก็คือหมายความว่าเป็นลักษณะของคนที่เป็นคู่กันนะคะ ในชาตินี้นะคะ เป็นเนื้อคู่กันนะคะ Judgment คือการประกาศหรือว่าการคำตัดสินนะคะ ทีนี้เป็นคู่กันนะคะสองคนนี้นะคะ แต่เหมือนกับมีปัญหากันอยู่นะคะ อาจจะคิดทางตัวผู้ชายนะคะ ก็อายุประมาณ 35 up ถึง 45 ได้นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ผู้บริหารได้นะคะ มีนิสัยมีอีโก้นะคะ แล้วก็เวลาจะตัดสินใจแต่งงานหรือเลือกคู่ครองนะคะ ก็จะใช้สมองมากกว่าอารมณ์หัวใจนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเขาก็เรียกว่ากำลังคิดพิจารณาอยู่นะคะ ว่าวิธีที่จะคุยกันให้เข้าใจนะคะ หรือว่าวนๆเวียนๆสามเหรียญนะคะ กลับเข้ามาคุยนะคะ ว่าจะมาเจรจาอะไรกันนะคะ ทีนี้มามี The High Priestess นะคะ The High Priestess ในที่นี้ก็จะหมายถึงคนในความลับได้นะคะ เพราะว่าเป็นสามถ้วยด้วยมากเพื่อนไม่ใช่แฟนนะคะ ก็อันนี้นะคะเรียกว่าอาจจะมีปัญหากันเพราะมีบุคคลที่สามนะคะ The High Priestess นี่นอกจากหมอดูแม่ชีแล้วหมายถึงคนในความลับได้นะคะ ที่มีเสน่ห์น่าหลงใหลนะคะคือถ้าขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคนในความลับหรือมือที่สามได้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเมียน้อยอย่างเดียวนะคะ หรือหมอดูแม่ชีนะคะ ก็คือจะเป็นบุคคลที่สามคุณอาจจะถูกดึงเข้ามาอยู่ในฐานะบุคคลที่สามนะคะ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะ เพราะว่านี่ก็คือแต่งงานเป็นซุ้มแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้คือมีเป็นของคู่กันนะคะสี่ไม้นะคะ ก็แล้วก็ The Hierophant นะคะมาขยายค่ะ The Hierophant นี่ก็จะหมายถึงคู่บุญคู่บารมีคู่แต่งงานคนที่แต่งงานแล้วนะคะแล้วก็มี Judgment มาขยายด้วยก็ยิ่งแปลว่าสองคนนี้นะคะ ก็คือเขาแต่งงานกันแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็คือขึ้นมานะคะคู่บุญคู่บารมีคู่แต่งงานสามีไม่โสดแล้วนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็คือเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็มี Judgment ขึ้นมานะคะ ทีนี้ณตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าเขามีปัญหากันเพราะบุคคลที่สามคนนี้นะคะคนในความลับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาไปรู้จักหรือดึงกันเข้ามายังไงนะคะก็คือรู้จักกันจากการเจรจาค้าขายได้นะคะสามเหรียญนะคะแล้วรู้จักกันจากการทำงานนะคะหนึ่งไม้นะคะไม้เป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะ ก็รู้จักกันจากการทำงานนะคะมี passion ด้วยนะคะ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะถอยออกมาหรือว่าจะยังอยู่ในนี้นะคะ เพราะว่ามันหน้าไพ่นี้มันเป็นเรื่องราวประมาณนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นคนที่เขาคู่กันแต่งงานกันแล้วนะคะ ทั้งไพ่สี่ไม้แล้วก็ไพ่ Hierophant นะคะคือคู่ที่แต่งงานไม่โสดแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็เรียกว่าเขามามี passion กับคุณซึ่งเป็นบุคคลที่สามหรือว่าเขาไปดึงคุณเข้ามานะคะ ก็ปัญหารักสามเศร้าค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เอาครับก็มากกว่า